หากคุณกำลังประสบปัญหาของเต็มกระเป๋าไม่รู้จะขายอะไรแล้วแล้วก็วันนี้ SayRays มาเสนอไอเดียในการขายของให้กับทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ อืมแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากไว้ด้วยกับเว็บไซต์ Rich Man Shop เว็บเติมเกมคุณภาพ เพียงแค่คุณเข้าหน้าเว็บไซต์เลือกเกมที่ต้องการจะเติม คุณสามารถเติมเงินได้เอง โดยที่ไม่ต้องโดนขัดจังหวะการเล่น หรือหากใครต้องการช่องทางเพิ่มเติม สามารถทักได้ที่ Facebook Rich Man Shop หรือ ไลน์ at Rich Man Shop ครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel SayRays นะครับอยู่กันในเกม Seven Knights Rebirth กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เพิ่งไปเรียนรู้วิชาการคัดของมาจากเอ่อพี่ในกิวนะครับ แล้วก็ กำลังอยู่ในโหมดที่ อยากจะแนะนำนะครับ แล้วก็คิดว่าใครๆหลายๆคนน่าจะประสบปัญหาเดียวกันก็คือ ถ้าสมมุติว่าฟาร์ม raid เยอะๆครับเอ่อพวก เสื้อผ้าแล้วก็อาวุธน่าจะกำลังใกล้ที่จะเต็มแล้วนะครับ เราจะไปขายทีละชิ้นมันก็กระไรอยู่ใช่ปะ ก็เลยอยากจะมาแชร์นะครับวิธีการเอ่อขายนะครับของผมว่าที่ผมไปเรียนมานะครับ
เข้ามาสิเข้ามาเลย
แล้วก็เอามาลองปรับดูแล้วว่าเราจะทำเนี่ย เราสามารถคัดกรองของแต่ละประเภทยังไงได้บ้างนะครับ เอาง่ายๆสุดเลยก็คือแบบว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าของมีอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือสาย damage นะครับ แล้วก็สายป้องกัน แต่ว่าเราจะไม่สามารถที่จะ กดอย่างเงี้ยแล้วก็คัดคัดทิ้งไปเลยได้นะครับ มันมันก็เสี่ยงไปหน่อยนะ เอาจริงก็ต้องค่อยๆไล่ทีละอันนะครับ อันนี้จะยาวนิดนึงนะครับ ใครที่ เอ่อ เอ่อต้องกินข้าวกินปลานะครับ ก็เปิดยาวๆได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะเอ่อมาที่เซตแรกนะครับ เซตผู้บัญชาการนะครับ ซึ่งมันเป็นสาย เอ ที เค เนาะ เราตัดทิ้งง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือพลังป้องกันนะครับ เอช พี นะครับ แล้วก็พลังโจมตี อันนี้คือสามคอหลักที่ตัดได้เลยนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ตัดได้ก็คือพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้ฟาร์ม raid เยอะขนาดนั้นผมก็ เลยไม่ได้เอานะครับ แล้วก็อาจจะอันเนี้ยเวลาที่ฟังไปแล้วนะครับ ต้องดูด้วยว่าเอ่อทีมของเราอ่ะ comp ของเราอ่ะ มันมีอะไรที่เราอาจจะต้องการเป็นพิเศษอย่างเช่นบางคนแบบ อาจจะใส่เป็น op แบบ ผมใส่ผู้บัญชาการใส่พลังโจมตีแล้วผมก็ต้องการเข้าเป้าให้กับตัวละครบางตัว เออที่เร่ง damage แล้วยังได้เข้าเป้าไปด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็ดูตามแล้วก็แค่ฟังแล้วก็ปรับให้เข้ากับทีมตัวเองนะ โอเค ต่อมานะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับของเซตมังกรเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใส่ให้กับการ พี วี พี ดังนั้นเราจะติ๊กอันนี้นะครับ เป็นรูปผิดนะ เออ ไม่ใช่เป็นรูปบวกนะ ถ้าเป็นรูปบวกหมายถึงว่าจะต้องมีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรูปผิดก็คือห้ามให้ออฟเนี้ยมาอยู่ในนี้เด็ดขาดนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อวานผมขายไปแล้วชุดหนึ่ง ต่อมานะครับ เราจะมาดูตรงนี้นะครับ ของ สาม รูนะกับสี่รู ของสี่รูเนี่ยคืออย่าเพิ่งไปซีเรียสว่ามันจะเป็นออฟอะไรนะครับ ต่อให้มันจะเป็นออฟอะไรก็แล้วแต่เก็บไว้ก่อน เออเก็บไว้เลยนะครับ เราใช้แค่สามนะครับสามมาดู อ่า อันนี้ผมเคลียร์ไปแล้วนะครับหนึ่งอันนะครับ ดังนั้นก็ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ ตรงนี้ว่ามันจะประมาณนี้นะครับ เอ่อเราก็เดี๋ยวจะมีคำถามว่า speed เท่าไหร่นะครับ ถึงต้องขาย เอ่อ ถ้าคุณฟาร์มเยอะมากพอแล้วครับ speed ที่เราควรจะเก็บไว้คือขั้นต่ำสิบหก นะ แล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบสี่ แต่ว่าถ้าใครที่ฟาร์ม rate น้อยยังของไม่เยอะ คุณจะเก็บสิบสองไว้ด้วยก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แล้วก็อันนี้นิดนึงนะครับ เพิ่มเติมให้ ในกรณีที่ใครที่กดสามแล้วเป็นของบวกศูนย์ ให้ตีบวกสามก่อนนะ เออ เพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสออก speed อย่างที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นก็ตีบวกสามก่อนนะ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ เห็นปะ ของที่ผมกากบาทไปแล้ว ถ้าผมว่าผมไม่ได้บวกสามอะ ออฟตรงนี้ก็จะไม่โผล่ขึ้นมา เห็นไหมฮะ ดังนั้นต้องตีให้มันโผล่ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยนี่ ค่อยโยนทิ้งนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคัดกรองกันอีกทีนึงว่า เอ้ย อันนี้มัน speed เท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถที่จะมาเรียงตรงนี้ได้เนี่ย อ่ะ เราก็จะรู้แล้วว่า อันนี้ speed มันตีบวกเก้าไปมันต่ำแปด ต่ำแปด มันไม่ตก อันเนี้ยเราโยนทิ้ง อันนี้เราก็ค่อยมาเลือกกันทีละอันทีละอันต่อไปอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็จะต้องเป็นเรื่องของการคัด speed ละ ซึ่งมันจะต้องเช็คด้วยตาเนื้อนะครับ อันนี้จะเหนื่อยนิดนึง ต่อมานะครับ ผู้ไล่ล่านะครับ ผมจะไล่เป็นทางฝั่งของ damage ก่อนนะ ผู้ไล่ล่าเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือเป็นจุดอ่อนที่เราต้องใช้ critical ใช้ crit dam ใช้ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยพลังโจมตีผมแอบรู้สึกว่า โดยส่วนตัวนะผู้ไล่ล่าผมไม่ได้ใส่เปอร์เซ็นต์เออแต่ว่าก็มีมีตัวหนึ่งที่ใส่ผมก็จะเอาออกเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้ใช้จริงๆก็เอาได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เอา speed ออกนะครับ แล้วก็เป็นของสามรูนะครับสี่รูเราจะเก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นออฟใดก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วมาดู อ่า นี่เห็นไหมฮะ ว่าตรงนี้นะครับ ยังเป็นบวกศูนย์หมดเลยนะครับ ที่ไม่ตก speed นะครับ นั่นหมายความว่ามันอาจจะได้ใช้ มันอาจจะได้ใช้ คือมันจะมีบางตัวที่เราเอาไปเล่น war แล้วเราต้องการให้มันเป็นยำ speed นะครับ ดังนั้นเราจะมาเข้าอย่างนี้เลยครับ อัปเกรดทั้งหมดสามไป
ลองดูกันสักตั้ง เยี่ยมเลย
โอเค อันไหนที่ตก speed เดี๋ยวมันจะออกไปจากตรงนี้เองนะครับ เออ เดี๋ยวตก speed แล้วมันจะออกไปจากตรงนี้เอง ถ้ามันไม่ตก speed มันก็จะอยู่ตรงนี้เห็นป่ะ โอเค ไปต่อสาม
เชื่อใจกันหน่อยสิ
ป้าม
คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องสำเร็จ
อ่า ทีนี้มาดูครับ ตอนนี้ เป็น off อันนี้เท่ากับตรงเนี้ยไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มี speed แน่นอนละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องสนใจว่ามันจะสวยมันจะอะไรแค่ไหน กดครับ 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 อ่าได้มาสองแสนนะครับไปกันต่อนะครับผู้ไล่ล่าเสร็จเอ่อเราจะไปต่อที่นักฆ่านะครับนักฆ่าเหมือนกันเลยนะครับสิ่งที่เราไม่ใช้แน่ๆนะครับก็คืออะไรก็ตามที่ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับพลังโจมตีพลังป้องกัน เอช พี นะครับอย่าลืมว่าเอ่อบางคนอาจจะแบบเฮ้ยโหกูพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์กูก็ไม่ใช้เฮ้ย เอช พี กูก็ไม่ใช้เพราะผลเข้าเป้ากูไม่ใช้เอ่อเราไม่รู้ว่าบางทีครับในการเล่น พี วี พี หรือว่า Guild War นะครับเราอาจจะมีลูกเล่นแผลงๆอย่างเช่นแบบ เราอยู่ใน tier ที่แบบว่าต่ำเราอาจจะไม่ต้องสนใจเรื่องของผลเข้าเป้าเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้ทำอะไรป้องกันอยู่แล้วเราก็ใส่แบบ damage เน้นๆนะครับแต่อยู่ tier กลางเราอาจจะต้องแบบเอ้ยกูแบบมี flag ตรง เอช พี เอช พี ป้องกันเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ def มันหนาแล้วตีไม่เข้าหรือจะใส่ tactical นู่นนี่นั่นสูงๆเขาทำต้านทานเยอะเราใส่ผลเข้าเป้าเพิ่มอันนี้นะครับก็เตือนไว้ว่าอย่าพึ่งนะครับเพราะว่าเราแค่เคลียร์เพื่อให้กระเป๋าไม่เต็มเฉยๆสำหรับคนที่ฟาร์มเยอะนะครับไปเหมือนเดิมเลยครับติ๊กสามรูนะครับอ่าอันนี้เยอะนะครับอันนี้เยอะอันนี้นะครับกดตีบวกมาก่อน อ่าแล้วก็นะครับของสองรูนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟาร์ม rate สิบห้านะครับ แนะนำเลยว่าสองรู
มาลองดูกันสักตั้งเยี่ยมเลย
ไม่ต้องไปเสี่ยงตีให้มันเปลืองนะครับ
สำเร็จแล้ว
เออ ถ้าในอนาคตเนี่ยคุณจะ คุณจะขึ้นนะครับ rate สิบห้านะครับสิบห้ามัน drop สามรูชัวร์ๆนะครับ การที่คุณไปตีของสองช่องอ่ะมันเปลืองเปลืองเปลืองจิริงๆครับ
เชื่อใจกันหน่อยส คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องสำเร็จ
เปลืองจริงๆ ดังนั้นแบบ ก็ใช้เท่าที่มีนะครับแล้วพยายามดัน rate ตัวเองขึ้นมาให้ได้เพื่อให้ถึงสิบห้านะครับอันนี้ก็โอเค เอช พี ป้องกันพลังโจมตีแล้วก็ตัด speed ออกตรงนี้ก็จะเลือกทั้งหมดนะครับแล้วก็ขายได้เลยนะครับ ของทุกอย่างในตัวมันเสร็จหมดแล้วนะครับต่อไปนะครับผู้ล้างแค้นนะครับเหมือนกันนะครับเซตนี้ได้เลยนะครับเออเซตนี้ได้เลยตัด speed ออกจริงๆผู้ล้างแค้นอ่ะผมมองว่า เออมันก็มันก็ต้องไปเคลียร์ speed ออกอยู่ดีอะ <laughs> มันก็ต้องไปเคลียร์ speed ออกอยู่ดีฮะแล้วก็อันนี้นะครับเอ่อตีบวกก่อนตีบวกก่อน เอออย่าลืมว่าสุดท้ายอะครับเดี๋ยวเราจะต้องไป คัดนะครับ คัดเอ่อ ว่า เอ่อ speed อันไหนต่ำนะครับต่ำแบบต่ำหมายถึงว่า
มาลองดูกันสักตั้งเยี่ยมเลย สำเร็จแล้ว
ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่ามันไม่ถึง เอ่อมันไม่ถึง
เชื่อใจกันหน่อยสิคิดไว้อยู่แล้ว
เขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่ถึงสิบหกนะครับก็คือขายทิ้งอยู่ดีนะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่าอันนั้นจะต้อง เคลียร์ประมาณไหน
มาลองดูกันสักตั้งเยี่ยมเลย
เออแต่ว่าถ้าใครไม่มีของก็อย่างที่บอกว่า ก็ไม่จำเป็นต้องสิบหกอ่ะเออคือสิบสองก็ได้ นะแต่ว่าก็ตีเฉพาะของสามรูนะครับสองรูเราจะไม่ตีนะครับ อืม ตีแค่บวกสามพอครับ
เชื่อใจกันหน่อยสิคิดไว้อยู่แล้ว
ไป เนี่ยคัดของครับ ควรจะสักแบบ
มาลองดูกันสักตั้งเยี่ยมเลย
เดือนหนึ่งทำทีนึง นะครับถ้าไม่ได้ฟาร์มเยอะนะครับ โอเค เสร็จแล้ว เลือกทั้งหมดแล้วขายนะครับ จบ เป้ง เราขายอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ไปอ่ะ มันจะไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียดาย เออ อันนี้คือทำใน worst case ที่แบบว่าของคุณเยอะแล้วนะ เออ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสายป้องกันแล้วนะครับ อัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันที่เราจะต้องเก็บไว้แน่ๆนะครับ ก็คือเรื่องของ เอช พี เปอร์เซ็นต์เนาะ มาป้องกันเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นสาย def ที่ใส่ผลเข้าเป้านะครับ เก็บไว้แน่นอนนะครับ เอ่อ สำหรับผมเนี่ย อะไรที่ไม่ได้ใช้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องความเสียหายคี ผมว่าไม่ได้ใช้ของผมนะ แล้วก็ เอ่อ พลังโจมตีเนี่ย ผมอาจรู้สึกว่าบางทีผมต้องการเลือดซับกับ damage ซับ เพราะว่าบางตัวตัวละครนะครับ อาจจะมี เอ่อ เรื่องของ passive shield ที่คิดตามพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อาจจะได้ใช้ เออ อาจจะได้ใช้ผมก็เก็บไว้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้ใช้ก็ขายทิ้งนะครับ แล้วก็มีอีกออฟหนึ่งที่ผมอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ใช้เลยก็คืออัตราจุดอ่อน เออ อัตราโจมตีจุดอ่อนอาจจะไม่ได้ใช้เลยสำหรับผมนะ เออ อันนี้สำหรับผมนะ ดังนั้นผมก็จะคัดเหมือนเดิมครับ เอาความเร็วโจมตีออกนะครับ แล้วก็ เอ่อ นำของทุกอย่างนะครับมาอัปเกรดก่อนนะฮะ อัปเกรดก่อนไป เพราะเป็นอย่างเงี้ยครับ อะไรที่มันตก speed มันจะหลุด หลุด หลุด หลุดจากสล็อตนี้ไป ก็จะได้ขายโดยที่ไม่ต้องกังวล
เชื่อใจกันหน่อยสิ คิดไว้อยู่
เหตุผลที่ต้องบวกสามก่อนน่าจะ น่าจะรู้แล้วเนาะ เออ น่าจะรู้แล้วนะ รู้แล้วนะ รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วนะครับ ใครมีอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็มาถามในไลฟ์แล้วกันนะ จริงๆมันก็
มาลองดูกันสักตั้งเยี่ยมเลยสำเร็จแล้ว
มีหลายอย่างนะครับ มีหลายอย่าง เออ อันนี้ผมก็ได้ความรู้มาจากพี่ๆในกิลด์เหมือนกันนะครับ เนี่ยอ่ะ มันต่อให้มันจะดูสวยแค่ไหนก็เถอะนะ แต่มันก็เป็นได้แค่สิ่งของที่โดนทำร้ายอ่ะ เออ ขายครับ ใครดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อืม ทุกกดติดตามทุกกดไลค์ของคุณมันมีประโยชน์กับผมนะครับ ครับ เอ่อ อาสมิจะเสร็จไปแล้วผู้พิทักษ์นะครับ นายประตู จริงๆนายประตูอะผมมองว่า นายประตูนะ มันมีหนึ่งตัวอาจจะได้ใช้ก็คือคาม่า คาม่าจะได้ใช้ แต่ถ้าคาม่าใช้ก็คือคงทำเป็นไม่จุดอ่อนก็คีย์อะครับ เออ ดังนั้นแบบคีย์แดมสำหรับผมนี่คือแบบแม่งศูนย์ <laughs> เข้าเป้า เข้าเป้า อืม ก็อาจจะได้ใช้อยู่สำหรับทีมเดทเผื่อใส่บล็อก แล้วใส่เข้าเป้า เออ หรือใส่หมอผีก็ใส่เข้าเป้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็พกไว้นะครับ แต่อะไรก็ตามที่ไม่มี speed อะเคลียร์ทิ้งได้เลยนะครับ ไป ไปกันรัวๆไปกันเร็ว เคลียร์ตามมา สามรูด้วยไอ้นะครับ อย่าไปตีสองรูนะครับ
เชื่อใจกันหน่อยสิ คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องสำเร็จ
แบะ อะไรที่ติด speed เราก็จากไปซะ เนี่ยเราตีตีไปอ่ะ เงินเราก็เอา อะไรวะนะ ตีตีไปอ่ะ เงินเราก็แทบไม่ลดเลยเห็นปะ เพราะว่าเราตีแล้วเราก็ขายไง <laughs>
มาลองดูกันสักตั้งเยี่ยมเลย
เดี๋ยวอะไร แสนหนึ่ง นะ
สำเร็จแล้ว
เราก็ขาย เรารวยนะครับ สูตรปั้นเงินนะครับ แสนหนึ่งขายได้หกแสนไงรวยไหมเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นอะไร อันนั้นอะไร เอช พี พลังป้องกัน เอช พี บล็อกเอ้ยอย่ามายุ่งกับอันนี้นะ เอออันนี้เราน่าจะเป็นของแบบมรดกตกทอดนะครับ อืม มันคือมรดกตกทอดก็เก็บไว้ก่อนนะ เออ ไปขาย โจ๊ะ ไปอีกหนึ่งชิ้น สองแสน นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมา เอ่อ ผู้พิทักษ์นะครับ ผู้พิทักษ์ จริงๆก็ ผมสำหรับผมนะ ผู้พิทักษ์เนี่ย เอ่อ ผมว่า พวกเนี้ย ไม่ได้ใช้เลย เออ ผมยังไม่เห็นตัวละครไหนที่ใช้ ออฟพลังโจมตี หรือว่าจุดอ่อน หรือว่าอัตราคีหรือว่าความเสียหายนะครับ แต่ว่า ผมจะเผื่ออนาคตไว้แล้วกันนะ ก็คือผมจะเอา อัตรา critical เพราะว่าใครจะไปรู้เราอาจจะ ทะลึ่งตึงตังแบบทำอะไรแปลกๆก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าตามธรรมชาติแล้วผมมองว่าไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับ แต่ผมก็เอาออกไป เอาออกไป เออ เดี๋ยวจะใช้เราค่อยมาหา แค่นั้นเอง มันไม่ได้หายากนะครับ ออฟพวกนี้ เอ่อ อันนี้ก็บวกสามก่อนนะครับ บวกสามก่อน เยอะมาก ผู้พิทักษ์เนี่ยเยอะมากที่ ไม่เคยตี ไม่เคยหยิบมาใช้เลยนะครับ เพราะว่า
เชื่อใจกันหน่อยสิ
มันไม่มีเซตไง
คิดไว้อยู่
เออ โดยธรรมชาติของมนุษย์แล้วนะครับ จะใช้ เซตแบบว่า หมอผีไม่ก็ เอ่อ ต้านทานแล้วก็ติด speed ใช่ไหมล่ะ อืม หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ตอนนี้แบบ
มาลองดูกันสักตั้งเยี่ยมเลย
พี วี พีมีเอลิเซียแล้ว ทำไมเราต้องยังสน speed อยู่ เราแบบเปิดทีหลังก็ได้ อย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะ คุณเล่น Guild Wars speed มันก็คือ ของที่สำคัญที่สุดอยู่ดี
เชื่อใจกันหน่อยสิคิดไว้อยู่แล้ว
นะครับ เบ็ดเสร็จ speed มันก็ยังเป็นของที่สำคัญที่สุดอยู่ดี เพราะคุณไม่สามารถพึ่งทีมเดียวได้นะครับ
มาลองดูกันสักตั้งเยี่ยมเลย
อืม นั่นแหละ ตรงนี้ เสร็จไปอีกหนึ่งนะครับ เอา speed ออกไปหมดละ อันนี้ อันนี้เป็นของคู่บุญที่มันอยู่ใน ไอ ดี ก็เก็บเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ เออ ถ้ามันยังอยู่นะ แสดงว่าเราอาจจะได้ใช้ อืม แสดงว่าถ้ามันบวกไปแล้วอาจจะได้ใช้นะครับ เออ อันนี้ก็เคลียร์ไป เดี๋ยวยังเหลือเสื้ออีกนะ อืม โหลดนานนิดนึง นะ ผู้พิทักษ์ เสร็จแล้วก็หมอผีนะครับ หมอผีเนี่ย อันที่ อันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า หมอผีกับผู้ปรับสมดุลนะ มันจะเป็นของสองอันที่เราอาจจะได้ใช้เยอะมาก เออ เราอาจจะได้ใช้เยอะมาก ดังนั้นแบบว่า ผมนี่เชียร์เลยว่าหมอผีเนี่ย อย่าไป อย่าไปเอาพวกเปอร์เซ็นต์เข้ามาใส่เด็ดขาดนะครับ คือเอาอะไรก็ตามที่ไม่ได้เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์เข้ามาได้ ก็คืออันเนี้ย ถ้าเป็นผมอะผมจะเอาแค่ เอช พี นะครับ กับพลังป้องกัน ผลเข้าเป้านี้ต้องเก็บนะครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ต้องเก็บ พลังโจมตีทั้งหมด เอา เอาสามอันนี้แล้วก็ตบ speed ออก แล้วก็ติ๊กสามนะครับ แล้วก็มาไล่บวกสามให้หมด อืม อันนี้นะ เออ ไป ทำต่อไป แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราจะมีบวกสามที่ติด speed ให้ตีกี่อันนะครับ
เชื่อใจกันหน่อยสิคิดไว้อยู่
ใช้เงินเยอะมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องไปคัดกันอีกทีนึงอีกนะ เออ เดี๋ยวไว้แบบว่าทำ part สองให้แล้วกันนะ ไม่รู้จะได้ทำไหม part สองอะ เพราะว่าจริงๆมันมันก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเหมือนกันเรื่องการ
มาลองดูกันสักตั้งเยี่ยมเลย
คัดของอันนั้น เพราะว่า มันมันของให้ของมันอะนึกออกปะ ไอ ดี แต่ละคนไม่เหมือนกันอะมันทำได้แค่แบบไปประเมินเอาว่า เอยอันนี้มันแบบจะได้ใช้ไหม ผมว่า trick trick การเล่น พี วี พี แต่ละคนไม่เหมือนกันเว้ย
เชื่อใจกันหน่อยสิคิดไว้อยู่แล้ว
เออโจะก็บวกสามบวกสาม สามบวกสามบวก อ่ะ
มาลองดูกันสักตั้งเยี่ยมเลย
ซับ โต๊ะ ที่เหลือก็ขายทิ้งครับ อย่าไปมอง ถ้าไปนั่งเลื่อนทีละอันแล้วคุณจะเสียดาย เออ ผมบอกเลย ดังนั้นก็ติ๊กถูกต้องแล้วก็คือขายไป อย่าไปสน บวกสามแล้ว เราเช็ค speed แล้ว ไม่ได้ใช้แล้วครับ ถ้าเราเช็ค speed แล้วคือไม่ได้ใช้แล้ว เราต้องการแค่ speed สิบหกด้วยนะ บอกให้ ผู้ปรับสมดุลนะครับ เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หลักๆ key หลักๆ คือแบบนี้เลย อะไรที่ไม่เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์เราจะเอาออกนะครับ แล้วก็ผู้ปรับสมดุลเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าจุดอ่อนคีแล้วก็ dam เนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช้ เออ เพราะว่ามันเป็น def แน่ๆนะครับ ใส่เต็มที่ก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็ป้องกันเข้าเป้า เอช พี แน่นอนครับ นอกจากว่าคุณจะมีอะไรแผลงๆ อันนั้นก็สุดแล้วแต่สุดแล้วแต่คุณจะเล่นละ เออ แต่ว่าถ้าถ้าของมันเต็มกระเป๋าอะไรเงี้ย ผมก็ผมก็จะติ๊กแบบนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เต็มกระเป๋า ผมก็จะเก็บนะ ผมก็จะทำแค่นี้นะครับ เออ ทำแค่นี้ แล้วก็เอาที่เหลือมานะครับ บวกสาม อยากดูไหม อยากดูคลิปแบบไล่ไอ้นี่ต่อไหม ไล่ไล่ของต่อไหม ถ้าอยากดูก็
เชื่อใจกันหน่อยสิคิดไว้อยู่แล้ว
ฝากพิมพ์คอมเมนต์บอกมาในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ ผมอยากดูว่ามีใครดูมาถึงตรงนี้บ้าง <laughs> ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วก็พี่ชายต้องกดติดตามแล้วนะ พี่ชายจะได้ยินเสียงเมาส์แก๊ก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 รัวๆ
มาลองดูกันสักตั้งเยี่ยม
สบายใจ อืม
เชื่อใจกันหน่อยสิ
มันกดเลือกทั้งหมดได้วะ ก็ได้ แต่มันเอาอะไรมาใส่ก็ไม่รู้นะ
มาลองดูกันสักตั้งเยี่ยมเชื่อใจกันหน่อยสิ
มันเจ็ด
คิดไว้อยู่แล้ว
โอเค ขายฮะ ไปฮะ เจ็ดแสน เงินไม่มีวันหมดนะครับ ต่อไปหมดแล้ววะ โอเค ในเรื่องของอาวุธนะครับ หมดแล้วนะครับ มาดูกันที่ทางด้านของการป้องกันกันบ้างนะครับ เออ ป้องกันนี้มันอาจจะไม่ได้ปวดหัวมากนะ ก็ เอ่อผมจะแบ่งอย่างนี้แล้วกันนะในฝั่งของป้องกันนะครับเอ่อผู้บัญชาการนะครับผู้ไล่ล่านะครับแล้วก็ผู้ล้างแค้นแล้วก็นักฆ่านะครับจะมีออฟที่เราทุกคนเลยนะจะต้องใช้แน่คืออันหนึ่งก็คือ พลังโจมตีทั้งหมดนะครับอันเนี้ยได้ใช้แน่ๆนะครับแล้วก็โดยส่วนตัวผมมองว่าออฟที่อาจจะพ่วงติดไว้นะครับก็คือลดความเสียหายที่ได้รับ นะครับแล้วก็อันเนี้ยอันตาบ็อกผมมาจะเก็บนะครับแล้วก็เอ่อ ต้านทานผลผมอาจจะเอานะครับส่วน เอช พี เปอร์เซ็นต์กับพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์จริงๆก็เก็บไว้ก็ได้นะเออแต่ส่วนตัวก็เก็บได้นะครับดังนั้นออฟที่เราจะติ๊กนะครับอันนี้ติ๊กนี่คือเราจะโผล่ขึ้นบน list นะอันที่เราไม่เอาแน่ๆนะครับก็คือหนึ่งพลังป้องกันนะครับแล้วก็เอ่อ เอช พี นะครับแล้วก็พลังโจมตีอะไรที่ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็จะโยนทิ้งหมดแล้วก็มาที่เอ่อความเร็วโจมตีเหมือนเดิมแล้วก็สามรูนะครับอย่าลืมนะครับบวกสามก่อนด้วยนะจ๊ะเพื่อเอา speed ออกนะครับแล้วก็ เอ่อต่อมานะครับในส่วนของอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้จะแยกนิดหนึ่งเพราะว่าคุณสมบัติมันไม่เหมือนกันนะครับแต่จริงๆก็เหมือนกันได้นะเออเนี่ยก็เป็นเซตนี้ไปเลยนะครับเอ่ออัศวินศักดิ์สิทธิ์นายประตูผู้พิทักษ์หมอผีผู้ปรับสมดุลผมจะแยกอันนี้แล้วกันหมอผีกับผู้ปรับสมดุลนะครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์นายประตูผู้พิทักษ์เนี่ยเออเกือบเกือบแบบประมาณแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมมองว่าน่าจะใส่เป็นลดความเสียหายกับอัตราบล็อกแล้วก็พลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้านทานผลนะครับนั่นหมายความว่าตัวที่เราจะต้องติ๊กนะครับก็คือพลังโจมตีทั้งหมดพลังป้องกัน เอช พี แล้วก็จริงๆโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ย คุณอยากเก็บไว้ก็ได้นะ เออถ้าของไม่แน่นขนาดนั้นแต่ผมก็ก็คงเก็บไว้เหมือนกันเออเพราะว่าช่วงหลังมาผมก็ไม่ได้ฟาร์ม raid หนักขนาดนั้นนะครับแล้วก็มานั่งเรียงบวกสามนะครับเซตนี้เออต่อมานะครับสามเซตนี้ไปแล้วนะครับเหลือหมอผีนะครับกับผู้ปรับสมดุลอันเนี้ยเหมือนกันเลยนะครับต้านทานผลที่ต้องเก็บอยู่แล้วเปอร์เซ็นต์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 ทุกอย่างที่เป็นเปอร์เซ็นต์ต้องเก็บหมดพลังป้องกันพลังโจมตีแล้วก็ เอช พี ที่ไม่ตกความเร็วโจมตีผมโยนทิ้งหมดแน่นอนนะครับแน่นอนผมโยนทิ้งหมดดังนั้นก็เอามาบวกสามให้หมดนะครับแล้วก็เช็ค speed นะครับในส่วนของพลังป้องกันมันก็จะ feel เนี้ยครับมันจะมันจะ feel นี้มันจะง่ายกว่าพลังโจมตีมันมันจะง่ายกว่าอาวุธนิดนึงนะเพราะผมมองว่า อาวุธนี่ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วอยากให้เอ่อทำอะไรเพิ่มเติมก็มาเจอกันได้ในไลฟ์นะครับมาถามมามาถามได้ในไลฟ์หรือว่าก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ผมก็เห็นนะครับงั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในไลฟ์สดครับทุกคนวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ